หากจะทำน้ำซุปที่ปรุงจากดอกไม้สีเขียวลูกกลมๆที่เรียกว่าดอกสะแลให้อร่อย ชาวบ้านชุมชนวัดนาลานข้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จะเลือกใช้เนื้อสัตว์แห้งๆ มาเป็นวัตถุดิบหลัก อย่างแกงไก่สะแลหม้อนี้ ก็ใช้ไก่บ้านย่างแห้งๆ และปลาทูเค็มหนึ่งตัว ให้ได้น้ำซุปรสกลมกล่อม แม้ดอกสะแลจะเป็นผักพื้นบ้านที่นิยมกินกันในแถบภาคเหนือหากแต่ละท้องถิ่นก็มีวิธีการปรุงต่างกันไป ซึ่งที่นี่นิยมนำมาทำแกงแบบง่ายๆ เพียงโขลกหอมแดงและพริกแห้งให้ละเอียด นำไปต้มในน้ำเดือดพร้อมดอกสะแล ใส่ไก่บ้านย่างหั่นชิ้นและเนื้อปลาทูเค็ม ปรุงรสด้วยน้ำปลาและมะขามเปียก ตบท้ายด้วยต้นหอมและผักชีลาวหั่นท่อน เพียงเท่านี้ก็จะได้แกงไก่ดอกสะแลของอร่อยประจำชุมชนวัดนาลานข้าวที่มีให้กินแค่ปีละครั้ง
มันเป็นแกงพื้นบ้านอะ ของโบราณจากปู่ย่าตายายสอนให้แกงกิน เพราะแถวนี้ มันจะมีแค่ฤดูละครั้งสะแลนะปีหนึ่งมีครั้งเดียวต่อจากนั้นก็ไม่มี จะมีแค่เดือนมกรากุมภา นอกนั้นก็บ่มี ถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาบ่แกงเนาะ คนพื้นบ้านนี่เขาก็อีเอามาทำยำยำที่เคยที่ใส่หอยโขมหอยเสลี่ หนังหมู
เคล็ดลับการเก็บดอกสะแลให้แกงอร่อย ต้องเก็บตั้งแต่ต้นฤดูที่ดอกยังไม่ใหญ่มาก ซึ่งสะแลเป็นไม้เลื้อยกึ่งยืนต้นที่ไม่สูงมาก สามารถเก็บได้ง่ายตามคันนา หากต้นสะแลในวัดนาลานข้าว เป็นเพียงต้นเดียวที่ต้องปีนขึ้นไปเด็ด เพราะอยู่คู่ชุมชนมานานหลายสิบปี ซึ่งเมื่อถึงฤดูแล้ง ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ จนกลายเป็นกิจกรรมประจำช่วงต้นปี
ช่วงต้นฤดูสะแลก็จะราคาดีค่ะ ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันเก็บไปขายแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าจะเอาเงินไปทำบุญให้วัดนาลานข้าว เพราะว่าปีนี้วัดค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ พี่คะปีนี้สะแลถือว่าออกเยอะไหมคะ
ออกหลายดกดีจัง
นี่
ครั้งแรกเพราะว่าทุกทีให้กินฟรี <laughs> แจกกันใครจะกินใครกินก็มาเอามาเอาได้เลย วัดบ่ได้ห่วงคือใครมาเอาก็มาเอาได้เลย ทุกปีก็ บ่ได้ขายเก็บกินกันใครเอาก็มาเก็บเอา เพราะว่าปีนี้ก็เลยไว้ขายให้วัด เพราะว่าวัดต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ ก็เลยมาเก็บกันไปขายให้วัด แล้วก็นี่ก็ยังไม่เสร็จนะ สร้างพระใหญ่นะเพราะว่าก็รอช่างมาทำ แล้วก็เวลาเอาไปซื้อกับข้าวอะไรเพราะเขามาทำงานเนี่ย ก็ต้องทำกับข้าวเลี้ยงเขา
นี่เป็นอีกปีที่ชาวบ้านยังไม่มีรายได้จากนักท่องเที่ยวเพราะโควิด สิบเก้า แม้จะไม่กระทบกับวิถีชีวิตที่กินอาหารตามฤดูกาล หากก็ส่งผลให้วัดนาลานข้าวขาดปัจจัยสนับสนุน ฤดูดอกสะแลในปีนี้จึงกลายเป็นความหวังเล็กๆ ที่ชาวบ้านจะได้ต่อเติมพระพุทธรูปองค์ใหม่ที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชุมชนให้เสร็จสมบูรณ์ ณัฐธิดา สุขศรี ThaiPBS รายงาน